สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ 10 มีนาคม 2564 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะครับ ตามระบบนะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว 19 แท่งก็ประมาณ 12,000 จุดนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะฮะกำลัง confirm ว่าอยากจะขึ้นผลปรากฏว่านะครับ ก็ปิดแท่งเขียวไปนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีก 1 ชุด โดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็มีอยู่อีกในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ยังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงชัดเจนนะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มคงที่แล้วเนาะ <coughs> นะฮะตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่รุนแรงเลยนะครับ แรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลง ส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดนั้นยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ แต่ในระยะใกล้นะครับนะ มีโอกาสจะพักตัวได้อีกหนึ่งชุด เพราะว่าตอนนี้อยู่ในโหมดของการพักตัวนะครับ ไม่ใช่เกิดจากแรงซื้อที่แท้จริงนะครับ แบบนี้นะฮะเมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็น Action Market นะครับ ตอนนี้เดินทางมาแล้ว 4 แท่งก็ประมาณ 300-400 จุดอยู่เลย นะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าเป็นการจบรอบสัญญาณเท่านั้นนะครับ และมีโอกาสที่จะเกิดรอบสัญญาณเล็กๆ ผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการไว้จริงๆนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าขอพักตัวก่อนนะครับ ก่อนมีโอกาสย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดแต่นะครับนะฮะ Sto เหมือนจะทำซูเปอร์ทิ้งไว้เราสันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะทำ higher high แต่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของเขาเป็น pattern ขาลงนะครับการเกิด super overbought Sto นั้นนะครับมีโอกาสที่จะไม่ค่อยเกิดสักเท่าไหร่นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์ก็คืออยู่ในโหมดของการพักตัวฝั่งขาลงชุดนี้นั่นเองนะฮะ ตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับทีนี้แรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลง ส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้น ที่เกิดจากการพักตัวของโมเมนตัมนั่นเองนะครับ <coughs> ทีนี้นะครับเรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมง รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับตอนนี้เดินทางมาแล้วก็ประมาณ 20 แท่ง เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่าเป็นการจบรอบสัญญาณเฉยๆนะครับและมีโอกาสที่จะเกิดรอบสัญญาณใหม่ผลปรากฏว่านะครับก็เกิดรอบสัญญาณใหม่จริงๆนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะย่อตัวลงได้อีกนิดนึง แต่การย่อตัวนี้นะครับเป็นการจบรอบสัญญาณของเมื่อวานเองนะครับจะต้องรอก่อนนะฮะรออีกพักหนึ่ง นะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเล็กๆนะฮะตอนนี้กำลังหดตัวกลับก็คือว่านะฮะกำลังพักตัวของ ฝั่งขาขึ้นเมื่อวานนะตอนนี้กำลังพักตัวอยู่บริเวณนี้นะครับในนี้ฮะส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นแต่กำลังจะจบรอบเท่านั้นยังไม่เกิดรอบสัญญาณใหม่นะฮะแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับนะฮะผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับเรายังมีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับประจำเดือนมีนาคมก็คือวันที่ 27-28 ก็เวลาประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆโดยประมาณนะครับนะฮะปัจจัยกระทบค่าเงินช่วงนี้นะครับที่เกิดขึ้นตอนนี้กำลังเป็น กดดันนะครับกำลังสวนทางกันระหว่างปัจจัยหมวดที่1กับหมวดที่2ก็คือตัวเลขเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นนะครับนะกับหมวดที่2ที่เป็นฝั่งนโยบายและแผนตัวนี้กำลังขัดแย้งกันภายในอาทิตย์นี้นะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับเดี๋ยววันพุธนะฮะ ปัจจัยส่งเสริมทำให้ดอลลาร์นะครับมีโอกาสจะแข็งค่าขึ้นนะครับคาดการณ์ว่าดอลลาร์มีโอกาสแข็งค่าขึ้นนะครับส่วนปัจจัยในหมวดที่2ที่เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ลักษณะเคลื่อนที่ตอนนี้ก็คือปัจจัยของนโยบายและแผนที่มีการนะครับอัดฉีดเงินเข้าไปนะครับ 1.9 ล้านล้านของฝั่งธนาคารนะครับก็ทำให้ค่าเงินดอลลาร์มีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะต้องอยู่ที่กลไกเบื้องต้นของตลาดนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ที่ปัจจัยเพียงอย่างเดียวนะครับปัจจัยทำให้เกิดการเคลื่อนที่แต่เอฟเฟกจะทำให้เกิดการเคลื่อนที่แบบต่อเนื่องแบบนี้นะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับนะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ